สวัสดีจ้า วันนี้มาทำไก่กรอบซอสน้ำปลายั่วๆสไตล์แม่กันจ้า มาเตรียมของกันเลยนะคะ มีน้ำมันปาล์มจ้ะ มีน้ำเปล่านะคะ มีน้ำตาลทรายแดงนะคะ มีน้ำตาลมะพร้าวด้วยจ้า มีน้ำปลาด้วยจ้า มีพริกไทยป่นด้วยค่ะ มีแป้งมันค่ะ แล้วก็มีแป้งสาลีค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ แม่เตรียมสะโพกไก่มา 2 ชิ้นนะคะ มาล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็เลาะเอากระดูกออกนะคะ ให้เหลือแต่เนื้อกับหนังอะค่ะ แล้วเราก็นำภาชนะมาใส่นะคะ แม่ใช้น้ำปลา 2 ช้อนค่ะ แล้วใช้พริกไทยป่นโรยให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันนะคะ มาใช้แป้งมัน 1 ค่ะ ใช้แป้งสาลี 4 นะคะ แล้วเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เหยาะน้ำไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหลวไปค่ะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันค่ะ ให้ทั่วๆนะคะ แล้วเราก็หมักทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ ช่วงรอเวลาหมักไก่ 30 นาทีค่ะ เราก็หันมาทำซอสน้ำปลากันเลยนะคะ นำกระทะมาตั้งไฟอ่อนๆค่ะ แม่ใช้น้ำปลา 2 ชลพีนะคะ แม่ใช้น้ำตาลทรายแดงชลพีเดียวค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวชลพีเดียวนะคะ แล้วก็มาคนให้เข้ากันค่ะ ให้ละลายนะคะ จนแตกฟองนะคะ ค่อยๆคนไม่ต้องเพิ่มไฟนะคะ ค่อยๆคนให้มันเข้ากันนะคะ พอเริ่มแตกฟองฟูๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็ทิ้งไว้นะคะ เพื่อให้เขาเซ็ตตัวค่ะ ไก่ที่แม่หมักไว้ได้เวลาแล้วนะคะ เรามาทอดไก่กันเลยค่ะ นำกระทะมาตั้งไฟปานกลางค่ะ ใส่น้ำมันปาล์มลงไปนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วค่ะ แล้วก็นำไก่ที่เราหมักลงมาใส่ได้เลยค่ะ ไม่ต้องเร่งไฟนะคะ ไฟปานกลางพอค่ะ มันจะได้สุกถึงข้างในนะคะ แล้วเราก็ค่อยกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ ให้สุกทั้งสองด้าน แต่ไม่ต้องสุกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาทอดใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อความกรอบอร่อยค่ะ พอเริ่มสุกสองด้านแล้วนะคะ เราก็เอาขึ้นค่ะ ใส่กระชอนขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ รอบสองเรามาเร่งไฟเพื่อความกรอบของไก่นะคะ พอไฟเริ่มร้อนแล้วค่ะ แล้วเราก็ใส่ไก่ลงไป ไม่ต้องทอดนานนะคะ แล้วก็กลับสองด้านค่ะ พอเรารู้สึกว่ากรอบได้ที่แล้วค่ะ เราก็เอาขึ้นเลยนะคะ แล้วเราก็มาหั่นนะคะ ดูความกรอบความนุ่มนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แม่จะหั่นให้ดูนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เนี่ยเวลาแม่หั่นค่ะ มันสุกถึงข้างในเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะโรยพริกป่นใส่น้ำจิ้มหน่อยนะคะ เพื่อความแซ่บเลยค่ะ อร่อยแล้วก็อร่อยอีกจ้า เดี๋ยวแม่จะลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ แล้วจะชิมความกรอบด้วยค่ะ ว่ากรอบมากแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวแม่ลองชิมก่อนนะคะ
ชมยัง
ฝากกดติดตามแม่ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ขอบคุณมากจ้า